สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง ตอนนี้มาตั้งหม้อแล้วเนาะ กำลังสิเดือดครับ หม้อตุ๋นน่องไก่กับตีนไก่เนาะ สิก๋วยเตี๋ยวมะระ อันนี้ก็ใส่น้ำปรุงรสแล้วนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องตุ๋นนะครับ ที่เป็นขอดผ้านี่ครับ ใส่มะระ แล้วก็หัวไชเท้าลงไปนำ แล้วก็ตอนเฮานี่เฮาสิทาวออกนะครับพี่น้อง เพราะว่าถ้ามันได้ที่แล้วเฮาสิทาวออก ทาวตอนออกเบิดนะครับ เพราะว่ามันสิเปื่อยไปเรื่อยเนาะ ล้นหม้อเด้อพี่น้อง จนเอาหม้อไปตุ๋นอีกเตาหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเบิ่งลูกมือ สบายดี
พี่น้อง
หาแนวแต่ยากเนาะ หาแต่แนวยาก
บ่ยากหรอก โดนๆ มาเทื่อหนึ่ง ยังดีกลับมาได้
มีแนวเฮ็ดเนาะ
มีแนวเฮ็ด มีเวียกเฮ็ด ผู้ใดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
แม่นางขิง ซอยผัก ล้างผักตั้งแต่
เจ้าเขาได้ยังมาแต่ไกลอยู่
อ๋อ กะขอบคุณป้าเพิ่นเนาะ ขอบคุณน้าใจดี ทั้งหลายๆ คนเนาะ
เด้อ
เพิ่นแบบว่าอยากให้ ตอนแรกว่าเพิ่นสิให้เจ้าเฮ็ดข้าวปุ้น เพิ่นว่า เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่ดีกว่าบ่ <laughs> ตายแล้ว
ขอบคุณขอบใจหลายๆ เด้อ
เออ คุณอีแม่
มาเลี้ยงเจ้าบ้าน
เลี้ยงเบิดบ้านได้มื้อนี้ เขาเจ้ากำลังเฮ็ดเที่ยวที่สองเนาะ เฮ็ดหนทางครับพี่น้อง เฮ็ดหนทางคอนกรีต เฮายังบ่ทันได้ไปถ่ายเลย เขาเจ้าก็สิพักกินเที่ยงครับ ตอนนี้ฮอดกะจักโมง 10 โมงแล้วบ่
ฮอดแล้วบ่ ประมาณ 10 โมง
10 โมง เหลืออีก 2 ชั่วโมง พอทันอยู่ครับ หม้อกำลังสิฟด คราวเดียวดอก ไก่มันบ่คือเนื้อ บ่คือหมู
แป๊บเดียวก็เปื่อย
ไก่มันเปื่อยไว ไก่พันธุ์ มันบ่แม่นไก่บ้าน พอละ แม่นคิงล้างผักตั้งแต่ดึกๆ อันนี้โหระพากับบักถั่ว เอาไว้จิ้มกับกะปิ กะปิเฮาก็ซื้อมาเด้ บักพริกเฮาเด้ล่ะ อ๋อ พุ่นเด้
โอ้
ผักหลายๆ ซอยผักไว้จะโฮยนำเด้อ โฮยหน้า โฮยหน้าก๋วยเตี๋ยว เครื่องปรุง ข้อยว่าข้อยสิเอามาปรุงน้ำซุปเอง ข้อยก็เลยไปเห็นอันนั้น ข้อยก็เลยซื้อเอาอันนั้นดีกว่า ไปเบิ่งสาวตีบเพิ่นเจียวกากหมูนะครับพี่น้อง เจียวกระเทียม จั่งใดน้อคนเจียวกระเทียม คนเจียวกากหมู
เจียวกากหมูพี่น้อง
โอ้ ย ผู้สาวเจียวกากหมู
สบายดีเด้อ เอาน้ำเหลืองเนาะ
เออ ส่ำนี้แหละอ้ายว่าเอากระเทียมลงโลด
เท่านี้บ่ ใส่เลยบ่
เออ
โอเค
เราสิเฮ็ดกากเจียวเนาะพี่น้อง
จะพอใจจัดได้บ่นี่
โดยสาวตีบ
น้าตายอยู่นี่โอเค อ๋อเหี้ยเลย
สร้างมัน เจียวไฟอ่อนๆพี่น้อง มันสิไหม้
ไหนเด้อ
หอมเนาะ กระเทียมหลายกว่าน้ำมันก็บ่จัก
ได้ยังวะ
คันบ่พอก็เอาน้ำมันพืชใส่ก็ได้
มันนั่นถูก
เดี๋ยวให้มันฟดก่อน เอาปูไปเฮ็ดทางเนาะ
โอเคค่ะ เอาไปซุป
เราก็ใจร้อนใจร้อนเนาะ หม้อมันก็ใหญ่ใหญ่
เดี๋ยวมันใกล้แล้วแหละ
หอมขึ้นมาเด้
ใกล้ละ
ใจเย็น
เป็นตาคักนำบ่ โอ้ มันโดดมาพี่เด้
มันสิฟดแล้วมันสิล้นเดะบาด
อืม
ก็อย่ามัน หม้องลวกเส้นซื่อซื่อดอก
อืม
เดี๋ยวเราสิตักฟองออกนะครับบาด น้ำซุปมันสิใส
มันสิโพดเด้
ทางพี้ก็
กำลังสิโพด
สบายดีเด้อ
คั่วบักถั่วดิน
บอกตัวดิน
ไปใส่ปรุงนะครับ ผู้ใดมักใส่ก็ใส่
เอาไว้
ดำอีกจักหน่อย มันปอกเปลือกแล้วก็ฟัดแล้วก็ไปตำ
คน คนไวๆอือไฟแรง
ขนาดเอาไปสูงๆเลยยังเรียกอยู่เนาะ ต้องคั่วค่อยๆมันจังไฟหอมๆเนาะ ค่อยคั่วมันจังหอมมันคั่วไว้มันก็บ่หอมอีกเลย มันสุกก่อนไหมไหมก่อนสุก อันนี้คืออะไร
แม่น้ำขิงเตรียมผัก ล้างผัก จนแล้วเบิดพี่น้องเอ้ย พร้อมกินอย่างเดียวเลยผักน่ะ แต่ว่าหม้อน้ำซุปบ่ทันได้พร้อมเลย <laughs> ผักพร้อม เครื่องปรุงพร้อม ทุกอย่างพร้อม หม้อน้ำซุปบ่ทันได้พร้อม หม้อมันหนานำพี่น้อง มันก็เลยแบบว่าร้อนช้าเนาะ แต่ว่ามันร้อนแล้วมันร้อนเลยนะ หม้อตาหัวม้าลายมันอยากหนาแหน่จักหน่อย เอาฟืนจุใส่โลด เฮ็ดแล้วจั่งขัดให้เขา หอมแท้
ตักออกก็ถืกอยู่
เออ
มันบ่ออกหั้นนะ ได้ตักทอดจั่งซี้
เออ เออ
เทียมหลายกว่าน้ำมัน มันสิเป็นแบบเคี่ยวไปเท่าใดแฮ่งเหนียวไปเหนียวไปมันบ่กรอบ
อืม
เอาขึ้นใหม่เบิด
อันนั้นแล้วเหรอ เห็นบ่ นี่
กรอบอยู่หน่อยหนึ่ง ขมบ่จ๊ะ
บ่ขม เอาซ้ำนี่ละ
นี่เนาะ
เอาน้ำมันแช่นำ หม้อนี่สงสัยต้องการถ่านอีก เฮาแยกมาตุ๋นต่างหากเนาะ เพราะว่ามันล้นหม้อ หม้อใหญ่อะครับ เอา บ่ทันได้กด
ยัง
บ่ทันได้กด
จ้ะพี่น้อง
อาโปบอกว่านำกลิ่นหม้อน้ำซุปมา หม้อน้ำซุปฮอด แต่ว่าทันได้ฟดซ้ำ
เปิดได้บ่
เปิดเบิ่ง
โอ้ โหดแต่มันไหลลง
หอม หอมไปหอด
หอมเจียวกระเทียมอยู่ขี้ไฟ
หอมเจียวกระเทียมหั่นติ มันไป
แม่น
พุ่นค่ะ
เจียวกระเทียม
ปีใหม่ตักฟองออกนะ ตักฟองอยู่หม้อ หาซ้ำมาใส่ เดี๋ยวให้ปีใหม่ตักฟองออก
เก็บตำโทรศัพท์ไว้วัน
หนีแล้ว สมศักดิ์แล้ว
อะไรกินบ่เป็นบ่ฮู้จัก
เดี๋ยวให้ปีใหม่
สิว่าคอลลาเจนได้กิน
กับอีแม่สอนฟองออก สอนหนานออกโลดแม่
คอลลาเจนของแบรนด์
เฮ็ดจั่งใดจั่งซี้
มันมีน้ำตาล
ให้น้ำซุปมันใส
เต็มเนาะ เต็มเลย
แบรนด์เนาะ
ให้น้ำซุปมันใส เอาฟองออก
มันอยากอ้วน แต่ว่าอยากสุขภาพดี
แต่ว่า
ขาไก่นี่ได้บ่คนละ
บ่
คนละอันเลย
คนละอันเลยเหรอ
จักขา
โอเค
100
โอ้ 100 ขาพออยู่
แล้วก็ตีนอีก
ตีนกะพี่บ่ได้เบียร์
แม่น
น้ำบ่หลายหรอก หลายแต่เครื่องเนาะ
เออ ถ้าเอาเครื่องออก น้ำกะบกลง
ก็พอเอื้อย เออ ฮักน้องก็บ่ได้
เฮาต้องเติมน้ำอีกบ่ ถ้าน้ำ
บ่ มันพออยู่ดอก เพราะว่าอยู่หม้อเพิ่นก็มีอยู่
เจ้าบ่ต้องเสียใจดอกว่าแม่หอมผู้นั้นหอมผู้นี้ ฮักเจ้าเท่ากัน
กะตักน้ำบ่หลายปานใดก็ได้
ลูกสาวสองคน เฮ้ย ป๊าด มันจะลูกสาว โอ้ย ไป ลูกสาวผู้ใหญ่นี่
น้ำมันแล้วออกเนาะ
โอ้ ขี้ดัง
เออ จั่งไปเท้าออกอีกก็ได้
เราจะเอาออกเนาะ
เออ ตักออกก่อน เดี๋ยวให้มันฟดแห้งๆ อีก
แล้วแม่แกะขี้ดังให้ก่อนลูก
จนคมบ่ลง
เออ มันแน่นแฮงในข้างล่างน่ะ
มันแน่น
จนคมบ่ลง อัดไว้ก่อนเนาะ อัดไว้ก่อน
เอาออกอีกเป็นหยังบ่ให้มันโดดไปค่ะ
เอาออกอีกก็ได้ ล้นก็บ่เป็นหยังดอกแม่ อันนี้มันลวกเส้นซื่อๆ
เออ พอดีมันนัวใส่กันเลย
รอบที่ 100 เหรอ เปิดหม้อนี่ ป๊าด
ได้ที่ อู้ หอม หอมแล้ว
มันแน่นหลายเนาะ มันจนบ่อยากฟด เพราะว่าไก่มันหลาย เฮาสิคีบไก่ออกได้บาดนี้ เพราะว่าไก่มันสุกเนาะ
ใส่เด้เนี่ย เอาคีบเบิ่งค่ะ เอาจองแบนๆ มา
เอา มันมีจองตักอยู่ ไอ้ที่เป็นตะข่ายตะข่ายอะ
นี่บ่
อ่ะ เออ นั่นน่ะ
ลองบ่
ลองเบิ่งไก่เบิ่ง จักตอน มันสุกแล้วไป
ตัวเทิงมันก็ยังอยากขุมเลือดอยู่นะ
แต่ว่าก็ย่านตัวล่างมันสิเปื่อยอะนะ
โคตรเนาะ เนี่ยฮะ
เอาขึ้นมาเบิ่ง เบิ่งแม่น้ำขิง
เอาตัวไหน
เอาตอนที่แตกแล้วนี่ล่ะ
คนคน
เอาเบิ่งมันสุกออกไป ท่านได้คักบ่
ท่านได้คักปานใดตัวเทิงเลย ตัวดุ่มมันน่าสิได้เลย
เอาอีกจักหน่อยกันจังตักออก
นี่กำลังแตก
น่องเดียวรู้เรื่องเลย อิ่ม
หอม กลิ่นหอมแบบ
ซิมน้ำซุปเบิ่ง
ซิมน้ำซุปบ่
เออ พี่แม่ลองซิมเบิ่งมันขาดหยัง อ้ายว่าอยากนัวอีกจักหน่อย
เดี๋ยวข่อยไปเอาเบิ่ง
เล็ก
เอาเส้นยางก็ได้
เส้นน้อยเส้นใหญ่บอกเด้อ นี่เด้อ
มีแต่เส้นเล็ก เอาเส้นเล็ก
พี่ต้อมมื้อนี้ลูกค้าหลายนี่พี่น้องเอ้ย
เนาะ
ลูกค้าขายดีขนาดนะ เปิดก๋วยเตี๋ยว
ใช่ละถ้วย
เอาถ้วยมาให้แล้วเนี่ย
ถ้วย ถ้วย ไผสิเอา
ให้เลยเอามาโลด
ใช้กล่องเพิ่นบ่นี่
เออ ตักไปตักน้ำซุปไป เราเป็นคนลวก คนหนึ่งเป็นคนตักน้ำซุป
ผู้ใดสิตักน้ำซุป
เออ ให้ปีใหม่เป็นคนตักน้ำซุปให้ก็ได้
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ น้ำทันได้ฮ้อน
น้ำทันได้ฮ้อนคัก <laughs> เส้นบ่เปื่อย เส้นบ่อ่อน 0.5 ເປັນຫຍັງບໍ່ເນາະ?
ເອົາຖ້ວຍໜ້ອຍເລີຍ.
ເອີ.
ສະມູຈິ ນ້ຳບໍ່ທັນຮ້ອນປານໃດນະ. ໃຜຊິເອົາ?
ໂອ້
ກະທຽມຈຽວກັບ
ອ້າວ ມັນຢາກຢູ່ໄກກັນເນາະ.
ຖ່າຍພີ່ຕໍ່ຢູ່.
ຫາມບໍ່? ຕູດໂຕະມາບໍ່? ຫາມໂຕະມາບໍ່?
ຕູດໂຕະມາໄໝ?
ເອີ ມາຊະ.
ຖ້າຈັດລະບຽບ ເອີ
ເຂົາວ່າຫຼາຍ ບໍ່ຢ້ານມັນອັນນັ້ນບໍ່?
ຈັບເບື້ອງນັ້ນນະພີ່ນ້ອງ.
ຍ້າຍໂຕະເນາະພີ່ນ້ອງ.
ເອີ ຍໍກໍຊິເປັນຫຍັງເຮີ້ຍ.
ນີ້ເດ້ ຖ່າຍແລ້ວ.
ໂອເຄ
ຕົວນີ້ແນວເຂົາກິນກັບ ເອົາໄປພຸ້ນ ເອົາແຕ່ຫົວ.
ເອົາເສັ້ນນີ້ບໍ່?
ເອີ ໃຫ້ເຂົາມາປຸງຢູ່ນີ້ກໍໄດ້ ຕົວເຄື່ອງປຸງນະ. ຕົວໃດເຮົາຊິຈັບໃສ່ເອົາມາໄວ້ນີ້. ຕົວໃດຊິຈັບໃສ່ເອົາໃສ່.
ວ້າວ ໄດ້ກີ່ຖ້ວຍແລ້ວຄະ?
ໄດ້ສອງຖ້ວຍ. ນ້ຳບໍ່ທັນໄດ້ຮ້ອນພີ່ນ້ອງ.
ນ້ຳຍັງບໍ່ທັນຮ້ອນເນາະ.
ຄີບອັນນີ້ໃສ່ ແນວຄີບບັກຫຼາຍເດ້.
ຄົນລະອັນ
ຄົນລະນ່ອງ ແລ້ວກະຕີນສອງ.
ອັນນີ້ເດ້ ຜັກອັນນີ້ເອົາໄປລວກຢູ່ບໍ່ນີ້?
ເປັນຕາແຊບເນາະ.
ຕ້ອງອອກລວກແລ້ວເນາະ ລວກບໍ່ພີ່ດອກ?
ຮະ?
ລວກບໍ່?
ລວກນຳເສັ້ນ
ແລ້ວລວກໃສ່ກັບເສັ້ນແລ້ວ.
ເອົາມາ ໂຍມມາທີ່ບໍ່?
ຕົວນີ້ເປັນອັນນັ້ນນະ ຕອນພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ອີ່ມມາເອົາອີກເດີ ເສັ້ນລະຖົ່ວງອກໄປ.
ໂຈມມາພີ້ກໍໄດ້.
ເອົາ
ໃສ່ຕັ້ງຫັ້ນນະ ເອົາຕັ້ງ
ຕັ້ງກໍໄດ້. ເອີ ດຽວ
ຫັ້ນນະ ເຂົາວ່າເອົາອັນນັ້ນມາໃສ່.
ເອົາເບິ່ງ ເອົາເບິ່ງ.
ເອີ ໃສ່ນີ້ກໍໄດ້. ໂອເຄ ຖືກຕ້ອງ.
ເອົາ
ເຂົ້າໃກ້ທ້າຍແລ້ວ ລວກໄຜ່ແລ້ວ. ຖ້ວຍລະ 20 ບາດເດີພີ່ນ້ອງ 20,000 ກີບ.
ດຽວເຮັດບໍ່ເສັດ ນ້ຳມັນບໍ່ທັນໄດ້ຮ້ອນຄັບ.
ก๋วยเตี๋ยวเจ้าแรกในบ้านตังล่าง กินแล้ว
ພີ່ເດີ ໃຜຢາກປຸງຢູ່ເບື້ອງຫຼັງ ພີ້ຂອງປຸງ.
ມາເດີ ບາດຕຽມເດີ ຜູ້ໃດຊິເປັນມືລວກບາດ.
ເອີ ໄປລວກປ່ຽນພີ່ຕໍ່ເລີຍ.
ລວກ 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 ພີ່ນ້ອງລວກ.
ແນວລວກ
ອີແຕ່ຄືເອົາຖ້ວຍໜ້ອຍແຕ່.
ຮະ?
ແນວລວກຢູ່ເຮືອນເນາະ ແມ່ນ້ຳຄິງເຂົາກໍລືມອອກມາ.
ອຸ້ຍ ນັ່ງຖ້າ ນັ່ງຖ້າ
ນັ່ງຖ້າເລີຍ ລຽນຄິວ ລຽນຄິວ.
ເອົາເສັ້ນຫຍັງບອກເດີ ມັນມີຫຼາຍເສັ້ນເດ້.
ລຽນຄິວມາເດີ ຜູ້ໃດຊິເອົາເດີ ລຽນຄິວ.
ລວກໂລດນະພີ່ຕໍ່ເນາະ ເສັ້ນອັນນີ້.
ຈັບໄປໂລດພີ່ຕໍ່ ເອົາໄປໂລດໂລດ.
ລວກໂລດ ບໍ່ມີແບບວ່າເລືອກຫຼອກ ເພາະວ່າມັນຊິຍາກກັນນະ.
ບໍ່ ເຂົາບໍ່ເຄີຍກິນ ເຂົາບໍ່ຮູ້ວ່າເສັ້ນເລັກ
ມັນຊິສັບສົນຄັນເລືອກຫະ.
ດຽວເອົາ
ເພາະວ່າໝໍ້ມີລວກອັນດຽວເດ້.
ເບິດເທົ່ານີ້ບໍ່ຄົນບ້ານເຮົາ?
ໂອ້ ບໍ່ອຶດດອກ ເຂົາວ່ານະ.
ເບິດບ້ານໃດ.
ເບິດບ້ານ ເຫຼືອຢູ່ໃນໝໍ້ອີກ ໝໍ້ຢູ່ໃນຄົວກໍມີ. ເອົາຊາມມາ.
<laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາໂຄງໄກ່ບໍ່? ເອົາໂຄງໄກ່ໃຫ້ເພິ່ນ.
ເອີ ດຽວຈັດໄປໂຄງໄກ່ແລ້ວເລີຍ ຊາມມາ.
ຄີບໂຄງກັບ ໃຫ້ລາວ.
ແມ່ນ
ເອົາເປັນໂຄງເລີຍ.
ເອົາເປັນໂຄງເລີຍ.
ເອົາໄປເບິດເລີຍ.
ຂອງໃຜລະນີ້? ພີ່ຕໍ່ໄດ້ສຳປະໄທ.
ບໍ່ຮູ້ ເອົາຫັ້ນແຫຼະ ນີ້ເດ້ ຂ້ອຍຖ່າຍໃຫ້ຢູ່.
ເອີ ໃສ່ໂລດ. ก๋วยเตี๋ยวโครงไก่เด้
ก๋วยเตี๋ยวโครงไก่
ຟ້າວເດີ້ພີ່ນ້ອງ ມັນ
ມັນຄົນຫຼາຍເນາະ. ດຽວຂ້ອຍຊິໄປລວກປ່ຽນພີ່ຕໍ່ຈັກໜ່ອຍ.
ເອີ ດຽວໃຫ້ກິນມັນລວກ ດຽວໃຫ້ຖ່າຍຄລິບໃຫ້.
ປ້າ ສະຫວັນດຽນຄິ້ວພີ່ນ້ອງ.
ໝ່ອງປຸງ ບອກເພິ່ນເດີ້ ປຸງຢູ່ໃສ?
ປຸງຢູ່ເບື້ອງຫັ້ນເລີຍພີ່ນ້ອງ ທາງຊອຍ.
ແມ່ນັ້ນກະປິ ອັນໄປເອົາກະປິໃຫ້ແດ່. ນັ້ນຢູ່ເສື້ອແຂນຍາວອ້າຍນະ.
ນີ້ນະ ຢູ່ຕຽງນີ້.
ນີ້ຢູ່ຕຽງນີ້.
ວ້າວ ໝໍ້ລວກເນາະ.
ໂອ້ ໄດ້ກິ່ນຫອມເລີຍເວີຍ. ເອົາແຕ່ລູກດຽວເອົາ.
ບໍ່ອີ່ມມາເອົາອີກເດີ້ຄັບ ມັນຫຼາຍແຮງ. ເອົາໄປຜູ້ຢູ່ເຮືອນກິນກໍໄດ້ ມັນຫຼາຍ. ປຸງເບື້ອງພີ້ເດີ້ ປຸງເບື້ອງພີ້ເດີ້.
ຢ່າຟ້າວຫຼາຄຳແພງ ເກມາເບື້ອງພີ້ ມັນຊິສົບສົນລາວມາຢູ່ເບື້ອງນີ້. ມັນຄາບລາວ ລາວຄີບອັນນີ້ສົນຢູ່. ຕານ້ອຍ ຈະເຮັດຫຍັງລະ? ມາຄີບ ມາຄີບອັນນີ້ຊ່ອຍເອື້ອຍແດ່. ບັດຖ້ວຍເຂົ້າມາໄວ້.
ພີ້ ມາພີ້ ໄປດິ ຢູ່ຄຸກຄາມ. ໂອ້ຍ ຄືຖ້ວຍຕົວເອງນີ້ແມ່ນເດ້.
ເອົາຊະ ມັນຢ້ານມັນມາຫຼາຍຖ້ວຍ ຢ້ານບໍ່ທັນ.
ເອົາລະຕິ.
ໂອເຄ.
ມື້ນີ້ເຮົາເປັນລຸງພົນເນາະ ຢູທູບເບີຫຼາຍຢູ່
ບ້ານກົກກອກ.
ບ້ານກົກກອກ. ອັນນີ້ຢູທູບເບີບ້ານຕັງຫຼາງ.
ບ້ານຕັງຫຼາງເດີຕົວນີ້.
ກະປິ ຄັນຄືວ່າໄປຈິ້ມແລ້ວນີ້ ເອົາໄປຈິ້ມເດີ້ ຖ້ວຍໃສ່ຖ້ວຍໄປ.
ໄປແມ່ໃຫຍ່ກ່ອນນີ້ ໄປແມ່ໃຫຍ່
ໄປກິນຜັກຫຼາຍໆ.
แม่น้ำขิง อันบักมะระอยู่ไส จะซอย
บักมะระอยู่ไส
อ๋อ ไปยินน้ำออก ม่วนม่วน ขอบคุณป้า ขอบคุณน้า ขอบคุณทุกๆคนอีกเทื่อหนึ่งเด้
มันเป็นแนวอะไรวะเนี่ย
เอาไป เอาล้างน้ำก่อน หลังจั่งเอาไปลวก
มันมีหยก มันมี
แม่น ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกๆคนเด้อ
ใจเด้อ ขอบใจ
ห่อเมือเด้
ขอบใจที่ต่อเลย ขอบใจคนที่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
ห่อเมือเด้อ
ขอบคุณหลายๆ ละจ้า Thank you so much.
โอ้โห
Thank you so much แปลว่าอะไร
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆ
เพิ่นมาอิหยัง เพิ่นถามข่อย เขาเขียนว่า You are welcome นี่ ไอ้สุกมันอ่านแนวนั้น <laughs> You are welcome.
อีตนหลานเด้ ตาเป็นตุ่ม แซ่บ กินหลายๆ เด้อ
อยากแค่จะไปเงียกันนะ
บรรยากาศเนาะ
โอ้ย
โอ้ย ว่าเรื่องอันนี้ โอ้ย ใครเนี่ยจับยิน
ปรุงอยู่ทางพุ้นเด้อครับ
ไปทางนี้ ไปทางนี้ ขอบใจ อยู่ดีมีแฮง มีแก่หัวเต่าเนาะเนี่ย
เห็นเพิ่นแซ่บก็ดีใจเด้ คนเฮ็ดเนาะพี่น้อง
ดีใจ ดีใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อ
แซ่บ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 พ่อ
ขอบใจหลายๆ
แซ่บแซ่บ
ให้อยู่ดีมีแฮง
มีแฮงไปเฮ็ดเวียกต่อ
อยู่เด้อ
ครับ บ่าวสุกถ้วยเจ้าติด ป้าด พี่เลิศ
อยากบ่อิ่มดิ
เออ ไป
ใส่ตอนนี้ไอ้ได้นะน้องปลาเด้อ
เอาโค้งอะให้มัน
เอาอันนี้ เอาสอง
เอาโค้งอะปลาให้มัน
ตีนได้หลาย เดี๋ยวมันสิแหนบ่ได้ เอาสามอันพ่อตีน หรือพ่อ โอ้ ร้านน้ำปลาแถมอีก
เอาพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้สิเก็บบรรยากาศไว้ให้เบิ่งแต่เพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ
Thank you, thank you.
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสุผู้สุคนนะครับ ที่ให้การสนับสนุนนะครับ ให้ชาวบ้านเฮ็ดถนนคอนกรีตเนาะ
อลังการงานสร้าง
เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ มีแฮงเฮ็ดเวียกต่อละครับมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
ข่อยนี่ ข่อยสิกิน